ปิดไมค์แล้วไหมวะปิดไมค์ไหมปิดไมค์ไหมยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ปิดเหี้ยปิด กูเรียกสกายด้วยไปลงมันชื่อสกายหรือสกาย
โดนไอ้นิวไปหน่อยมึงอะไอ้เหี้ย
โดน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 หัวแตกหัวแตก
อุ้ยไอ้เหี้ยหลังมีนี่ใช่ลงแรงกัน
เยอะเจ็บจัดแต่ไม่ตายเหี้ย
ควบตึงตึงกันเลย
อะไร
Sky,
อะไรวะกูยิงไปร้อยหกหกจุดสี่ไม่ตาย
เย็ดแม่
รันรันดื้อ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 
fuck you ไอ้กาก
เฮ้ย
วางก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยจะทัน
ตายไอ้โง่ตาย
เฮ้ยเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ตาย fuck you man fuck you
ว่าไม่ตายว่ะว่าไม่นะว่ะ
เฮ้ย
กูตายกูตาย
เอ้า
เฮ้ยแม่งรู้ดีจังวะ
โปยังวะ
เอ้ยมันคมอยู่นะเมื่อกี้ เอ้ย เอาไอ้โง่
โง่ fuck you
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูเซให้ดูเลยว่ะ เอาเกิน เดี๋ยวเอาเรื่องเกินไปว่าน้อง
เล่นเล่นแต่ความเจ็ดแค้นไม่เจ็ดแค้นไม่กูกูชิวไม่ได้
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
One enemy remaining.
นี่แหละที่มันยิงพี่ เฮ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ
Last player standing.
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงยืนเป็นเพื่อนเลยนะไอ้สัส ยืนเป็นเพื่อนกันเลยไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ช็อตไม่ช็อต เฮ้ย
They're concussed. Piss off.
นี่
Reloading.
เดินไปดิยัดหัวดิ ไอ้น้อง
One enemy remaining.
คือกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไอ้สัส ไม่มีปืนอื่นเลยวะ เฮ้ย นี่ไง คนโปเสี่ยวแถวนี้อะเนาะ มาดิ
One enemy remaining.
ออกมาเอ้ย เอ้ยกูจะยิงมึงอยู่แล้วอ่ะ มาดิ เฮ้ย
Firewall's gone.
<laughs> นี่แหละ
One dead.
One enemy remaining.
Reloading. I have to kill.
โอเคสุดยอดกันละ
Match point.
เอ้ยมาดี อ๋อ
Time to hunt. Spike planted.
อืมไว้สัก
My ult's ready. Seek them out.
For you.
สวยงามพ่อหนุ่ม เฮ้ย ยิงอะไรอ่ะ ไม่หาแล้ว สุดยอด
Attackers win.
Good job bro.